มีเจ็ดโลนะครับ โลที่สิบเจ็ดเริ่ม <laughs> ฟิชเชลนะครับ โลที่ยี่สิบเจ็ด เริ่ม แพ้เสียงในหัวแล้ว ช่างมัน <laughs> โลที่สามสิบเจ็ด โอ้ อยากได้เซทอส โลที่สี่สิบเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย น้องเบียว โลที่ห้าสิบเจ็ด อะไรเนี่ย น้องเบียวหยุด เออ โลที่หกสิบเจ็ด น้องเบียวบอกว่าชอบมากไม่ใช่เหรอ เอาไปดิ อ่ะ การันตียังครับ เจ็ดสิบเจ็ด เอ้า ยังอีกเหรอ โอ้โห ผม น้องเบียวตลอดไป เจ็ดสิบเจ็ดโลแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ อ่ะ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เฮ้ย ลึกจังอ่ะ แปดสิบเอ็ด ineffa ไม่หลุดเลทเย
はじめまして。万能型家庭用ロボット、
้ วู้ดีใจดีใจดีใจที่มันไม่หลุดเลท
イネファと申します。掃除。
อ่ะ แพ้เสียงในหัวจบ เอ้า หยุด หยุดน้องเบียวที บอกน้องว่า ไม่เอาแล้ว พอ สวัสดีครับ ทักทาย สวัสดีครับ คุณ คุณดีดีที ผมแพ้เสียงในหัวแล้ว จบ มันจะขนาดไหน
インスピレーションが湧い
มันจะขนาดไหน ลูน่าชาร์จ <laughs>